สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะครับเจอกับคุณครูบดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยคุณครูจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับแต่คุณครูเนี่ยจะสอนคู่กับครูยากันนะครับเด็กๆครับซึ่งครูยาเนี่ยก็จะสอนหนังสือเล่มนี้คุณครูก็สอนหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะครับแต่คุณครูเนี่ยจะสอนเนื้อหาในหนังสือนี้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเด็กๆครับซึ่งวันนี้เนี่ยคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยซึ่งจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ เจ็ดนะครับเด็กๆครับเกี่ยวกับอวัยวะภายในนะครับเด็กๆครับเด็กๆไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยอวัยวะภายในที่คุณครูเอามาสอนเนี่ยมีคำศัพท์คำว่าอะไรกันบ้างครับเด็กๆครับ คำที่หนึ่งนะครับคำนี้ครับ คำว่า brain brain ซึ่งแปลว่าสมองของเราครับเด็กๆครับคำว่า brain ซึ่งสะกดด้วยตัว B R A I N ครับ brain ซึ่งแปลว่าสมองของเราครับเด็กๆครับเด็กๆอ่านตามคุณครูครับ brain brain ซึ่งแปลว่าสมองครับเด็กๆครับ ต่อไปคำที่สองครับทุกคนต้องมีนะครับอันนี้ครับ คำนี้ครับคำว่า heart heart ซึ่งแปลว่าหัวใจของเราครับเด็กๆครับคำว่าหัวใจเนี่ยสะกดด้วยดังต่อไปนี้ครับตัว H ตัว E ตัว A ตัว R แล้วก็ตัว T นะครับคำนี้อ่านว่า heart ซึ่งแปลว่าหัวใจครับเด็กๆครับเด็กๆอ่านตามคุณครูนะครับ heart heart ซึ่งแปลว่าหัวใจครับเด็กๆครับ ต่อไปคำที่สามครับคำว่า lungs lungs สะกดด้วยตัว L ตัว U ตัว N แล้วก็ตัว G นะครับคำนี้อ่านว่าแปลว่าปอดนะครับเด็กๆครับคำว่า lungs ทุกคนก็ต้องมีนะครับเด็กๆครับคำนี้ lungs เด็กอ่านตามคุณครูนะครับ lungs lungs ซึ่งแปลว่าปอดนะครับเด็กๆครับ ต่อไปคำที่สี่นะครับ อ่านยากนิดนึงนะครับเด็กๆครับคำนี้ครับคำว่า stomach stomach คำนี้แปลว่ากระเพาะอาหารครับเด็กๆครับ stomach สะกดด้วยตัว S ตัว T ตัว O ตัว M ตัว A ตัว C แล้วก็ตัว H นะครับเด็กๆครับกระเพาะอาหารครับคำนี้อ่านภาษาอังกฤษอ่านว่า stomach วันนี้คุณครูได้สอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปสี่คำนะครับ คำที่หนึ่งคำว่า brain ซึ่งแปลว่าสมองครับ คำที่สองคำว่า heart ซึ่งแปลว่าหัวใจครับ คำที่สามคำว่า lungs ซึ่งแปลว่าปอดครับ คำที่สี่คำว่า stomach ซึ่งแปลว่ากระเพาะอาหารนะครับเด็กๆครับ stomach lungs heart และก็ brain ครับเด็กๆครับ วันนี้คุณครูได้สอนคำศัพท์ไปสี่คำนะครับ เกี่ยวกับอวัยวะภายในครับ มีคำว่าสมอง หัวใจ ปอด และก็กระเพาะอาหารนะครับ ซึ่งคุณครูจะมีการบ้านในหน้านี้นะครับ หน้าที่เจ็ดครับ เขียนตัวอักษรให้เป็นคำที่สมบูรณ์และลากเส้นตามรอยประนะครับเด็กๆครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะภายในไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye.